Hi ทุกคนตอนนี้บีมก็อยู่ที่ซาปา ที่เราไม่ได้ทำ vlog แล้วก็ไม่ได้ลง YouTube มานานมากๆนะคะ ทุกคนตอนนี้บีมก็ comeback กลับมาแล้วค่ะ เย้แต่จะมีใครดูหรือเปล่านะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะมีคนมาติดตามแล้วก็ subscribe เรานะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ให้บีมด้วยนะคะค่ะเราก็เดินทางมาถึงที่ซาปาเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็นั่งรถบัสต่อจากฮานอยมาที่ซาปา ห้า ชั่วโมงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็คือบ่ายเอ่อประมาณเที่ยงเพิ่งถึงโรงแรมกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะคะ ทุกคนว่าอาหารที่เวียดนามนะคะ จะถูกแล้วก็จะอร่อยแค่ไหนนะคะ ทุกคนมาซาปาในครั้งนี้นะคะบีมก็คือตั้งงบประมาณแบบว่า ห้า วัน สี่ คืนไว้ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน ก็คือไม่เกินนี้ รวมกินหรือว่ารวมเที่ยวรวมคาเฟ่ทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ได้รวมค่าเครื่องบินหรือว่าค่าโรงแรมนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเกินงบหรือเปล่า เออ ไปไปดูกัน
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังรออาหารมานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านร้านอะไรนะ Yummy Restaurant ร้านเขาก็คือมียาดองด้วยนะคะ ทุกคนใครที่แบบชอบสายมึนสายเมานะคะ ร้านนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเด้อ
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
เป็นไง ได้อยู่ รสชาติเป็นไง เค็มปะคนไม่กินเนื้อเหมือนบีมก็คือ กินไม่ได้นะคะทุกคนแดกซะ ได้อยู่ เราก็มาหาคาเฟ่กันนะคะ ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
เย้เราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วทุกคน
Wake up.
ไปดูกันค่ะมีอะไรบ้าง มีกาแฟหกหมื่น
อืมเยี่ยมนะ
อุ้ยชานมไข่มุก เป็นอันว่าเหนื่อยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนหลับไปแล้วหนึ่ง ขอนอนเอาแรงกันก่อนนะคะทุกคน เจอกัน หิวมาก ตอนนี้คือเราอยู่ที่ร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่ามันอยู่ใกล้โรงแรมนะ ก็เลยลองมากินดู
Chicken ประเด็นคือเราอะที่ตัก
What is it? Pork. Okay. Okay. โอเค Local food นะคะทุกคน แล้วในแต่ละร้านก็คือมีแต่หมู
นางถามเรื่อง
อืม อืม มันเปรี้ยวอ่ะ
บูดหรือเปล่า
บริษัทเหมือนผัดผัก ผัดผักว่างเรา ให้ข้าวเยอะมาก
เป็นไงบ้าง
คาเฟ่ต่อไปเลยค่ะทุกคน อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากร้านที่เรากินเลย นี่นะคะทุกคน เราก็กำลังขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่าเราออเดอร์กันแล้ว วิวก็คือ โอเคทุกคนเนื่องจากว่าเราไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะ เราก็เลยแบบต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียง ในการตั้งกล้องของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรอะโยเกิร์ตสมูทตี้นะคะทุกคนขอชิมก่อน แล้วให้เขา เอ๊ะ นั่นอะเป็นโยเกิร์ตก็คือไปกินร้าน ไปกินร้านอาหาร local มา เจ้าของร้านบอกว่านึกว่าเป็นคนเวียดนามเพราะว่าหน้าเหมือนคนเวียดนาม งงพูดภาษาเวียดนามภาษาว่า I I cannot understand แล้วแพงมากอาหาร local จานละเท่าไหร่เจ็ดสิบรวมทั้งหมดหนึ่งแสนดอง แนะนำนะคะ ใครที่จะมีตังค์หรือไม่มีตังค์ก็แล้วแต่เลือกร้านอาหารถูกต้องนะคะ